สวัสดีครับ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับผม โอ้ สุดจัด สุดจัด
ก็
<laughs>
มีจะนับ
รอไหม รอเนาะ ใส่กระบะไปรอมากเลยนะ จริงนะ ตอนนี้มันดูยังไม่สมส่วน อันนี้เครื่องอะไรพี่เลิฟ
สองสี่ศูนย์โอเค
หก เอช เค หก เอช เค สองสี่ศูนย์ครับ โอ้ เจ้าของมาลองเองครับนี่
ยังไม่ได้รีแมปเอ้เอาไปสวมปะ
<laughs> ฮอนหรือยัง ทำฮอนยัง
มันต้องแมปก่อนแมปอันนั้นคันเร่งไว้
อ๋อ
ยังไม่ได้แมป
เอาจอนี่แหละ
จอนี่เนาะ
เอาจอนั่นผมมาขึ้นเดี๋ยวหาย เอาไหม
เราอยู่ในห้องเนาะอาจจะจอใช่ไหม
เอาแต่จอคืนแต่ขายกล้องตรงนั้นแหละก็ซื้อมาตั้ง หกพันกว่าแล้วมั้ง ซื้อมาจากที่บอลนั่นมั้งขายที่เพลงเนี่ย นายพอขายให้ลูกแล้ว
มาถึงสดๆร้อนๆครับคันนี้ คันนี้ ไปงานบุญที่ประโคนชัยแล้ววันนี้ ตอนที่ เสียอันไปเอารถมานะครับ
บางทีวัววิ่งตาย วัวจะถึงฝูงอ่ะ
วอแปดตัวครับ จัดเต็ม เสียอันจัดให้เต็มเลยครับ เอ๊ะแปดตัวเปล่า ใช้เก้านั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ วอเก้าตัว สุดจัด หก เอช เค ครับ คันนี้ ภายใน วี ไอ พี ครับ เดี๋ยวไปดูอาจารย์เลิฟทำอะไร นู่ วอเปิดแข่งแล้วทางนู้น <laughs> วอเล็กวอเล็กเปิดแข่งแล้ว อันนี้จออะไรพี่เลิฟ
โจไปใส่ตัวด้านหลัง
อ๋อ จอไว้ดูฟังฟังเพลงนี้นะ
นี่ซ้ายมันจะหาโจวะเนาะ เอาแต่ตัวไหนมันไว้นี่ เอาปลั๊กมันไว้มัน
มาเอาเร็วนะมัน
คือเขาจะเอาจอเดิมรถบ่
ใช่
อันนั้นจอญี่ปุ่นเลยบ่
นั่นแหละจอที่รถเลย
อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้เมื่อกี้เจอเจอหวอตัวเล็กเปิดแข่ง
บ้านเต้บ้านของจีเตอร์บ้านสุขสบาย สบาย
อู้ งามเท่ อู้ ยังก็รถทัวร์เลยครับพี่น้อง อู้ภายใน วี ไอ พี ขอขึ้นหน่อยเด้อครับ ขอชมหน่อย นี่ อู้ อ๋อมันมีจอข้างบนนี่ เขาบอกว่าจะเอาจอนี้เลย นี่มีจออยู่ข้างบน ให้ชมข้างบนครับ นี่
ภายในทำมันสวย
โอ้สวยมากเลยครับ
ไว้แล้วเย็บประณีตด้วย
วี ไอ พี ทำแบบเนียนมากครับนี่ ดูเนื้องาน ดูการเย็บ นี่ ดู ดูการเข้ามุม สวยมากเลยครับ โอ้มีถังดับเพลิงด้วย มาจากญี่ปุ่นเลย ถังดับเพลิงตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลย โอ้ ทำได้สวยมากเลยครับ ให้ดูข้างหลังหน่อย
ไปเก็บเก็บมือเข้าไปพอแล้ว
นี่ครับ
ภารกิจแล้ว
ให้ดูภายในครับ
จบภารกิจแล้ว
ยังขันน็อตล้อก่อน
เออขันคืนวะเรารอเองอ่ะ
อู้ มันขับต้อง สะอาดจริงๆนะนี่
No no ภารกิจลืม
ขับต้องสะอาด
อือ
เดะเลยเอาบันเดะสรูละ <laughs> อู้
เออ เออ มันมือถึง
ดิ่งดีบัน
นมเลยเนอะ
มา ดูดูการเข้า
อืม
ใจมันมือด้วยพอไง
เฮ้ย
นี่
มาเงินที่ไหนได้เราบทมุร
เบิกมุรุย ลูกมุรนู่นอันนู้นทูเบิกมุรเลย
อีหวานเออมุรมามาโดนนะ
อย่าง อย่างเงี้ยต้องเอาไปตรงตรงหอใจข่าวผมไปทีเดียวเลยอ้าว
อันนี้เป็นสีเหลือบ
ผมนึกว่ามันชุ่มอย่างงี้
อาจารย์เลือกอันนี้เขาเรียกกี่สี
ข้างในสวยมากเลย
เอฟเฟกต์
เดี๋ยวเรา
นั่นแหละมันกี่สี
เร็ว
<laughs> สามเหรอ
โลจะได้สิบโล สิบโลได้เอาล้อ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 เตี้ยนะ
อือ มิชลินของแท้เลยครับ นี่มิชลินสามตัว
เอายกหัวแล้ว
ช่างปุ้ยสุพรรณ
ไอโอน พวกร้านอ่ะ
อู้
เป็นมันหนักไม่น่าอย่าเป็นเป็นเทคนิคเลย
เครื่องเครื่องเนาะ
เครื่องเต็มบึ๊บเลย <laughs> เครื่องเต็มบึ๊บเลย ดูอ่ะ อู้ นี่
เนียน
เต็มห้องเครื่องบึ๊บบึ๊บเลย อู้ถึงข้างหลังเลย
เคยเห็นเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อู้ แคสซีสวยมากเลยดูผมจะให้ดูใกล้ๆเลย
ลำโพงกับมัน
นี่แคสซีสวยมากเลยครับ อันนี้คือยังไม่เก็บนะ นี่แคสซียังไม่เก็บนะสดขนาดนี้
ที่ก็รอ
อู้
หมดเลยนะนี่แหละคันนี้
สวยจริงๆครับสดมากเลยครับ
ไม่มีที่ไม่มีที่ที่ติเลย
นี่
ที่ตรงไหนเนาะ
รุ่นนี้เลขมันอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นมั้ง เดี๋ยวผมจะให้ดูความยาว <laughs> ตอนที่เขาขับมาน่ะ มองดูไป <laughs> ข้างหลัง เอาไปไว้ขนฟางอัดเนาะ <laughs> ยาวๆเนาะ ดูอ่ะ นู่นรออยู่นู่น ตัดออก อันนี้คือให้ดู ความยาว เดิมๆมาเลยครับ ยาวมากครับ
เดี๋ยวก็ตัดออกเลยนะ
ตัดออกแล้วเก็บไว้ทำเสา <laughs> ได้เสาหนึ่งต้นเลย นี่ตัดประมาณ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ โอ้ สุดจริงครับ
ไปเที่ยวไหนไม่รู้ ไปเที่ยวไหน
สำหรับ ท่านใดที่ สนใจเนาะ หกล้อ เอาแบบ ตามใจคนใช้เลยสั่งได้เลยเอาแบบไหน จะแต่งแบบเต็มหรือจะแต่งแบบพอดี เสียอันจัดได้หมดครับ ตาม ตามใจลูกค้าเลยครับเอาสเปคไหน ตัวนี้ล้อหน้าก็จะเป็น แปดสองห้า เหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ได้ลง เรเดียนเหมือนคันอื่นนะ คันนี้ก็ใส่แปดสองห้า
ประกอบแล้ว โอ้ยพรุ่งนี้กูฉีดโพยแล้ว
สารใต้ดำแต่ง
วันนี้มาฉีดโพยไม่โพยเว้ยพรุ่งนี้โพยได้แล้ว
ไปเลยแหละ
เออพรุ่งนี้ผมเห็นกูแดงพรุ่งนี้เอาเสร็จพรุ่งนี้แหละ
โอ้ไว้เลย
ผมหาเลข
ลั่นเลยโอ้ฟ้าผ่าใกล้บ้านอ่ะ
แคสซียังไม่เจอเลย
มันฟ้าอะไรนั่นน่ะผ่าไฟสายไฟอ่ะ
มัน กำบังมันเยอะ
บอก
เออ
ฝั่งนู้นก็
เมื่อคืน
สายไฟอ่ะ
ไม่เจอ
มันร้องเมื่อคืนมันร้องแรงนะเมื่อคืนอ่ะ
สีขาวนั่นน่ะ ผมไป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 เอาออกอ่ะเอารถดำพวกนี้ไอ้อันคนนึงนั่นน่ะโอ้เขาเข้าอ่ะ ฟ้าผ่าสายนั่นแหละกระจัดกระจายเลยสาย
พาดูเครื่องหน่อย
ฟ้าผ่าได้ไง ไม่ยางล้อรถล่ะ
โอ้
โอ้แปลกแท้ไม่เคยเห็น
นี่ หกเอช เค หนึ่ง ขีดเก้า
โอ้โหลั่นหนึ่งมันนู่นแต่ช่างเสียซอน พังเลยนะซ่อมมาพอคันอ่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลวัตต์
มันช็อตอ่ะ
สองพันสี่ร้อย รอบ สองร้อยสี่สิบ แรง นี่ให้ดูใต้หัวอู้
เอาเกียร์เอาก็
แบบ
พอพอเองขันขันปุ๊บ
เออ
มันจะเป็นตัปเปอร์เลย
ดูอะ
เออ
มันจะห่างเลยนะพอเองขันเข้าไปปุ๊บมันจะห่างเลยเป็นตัปเปอร์อ่ะ
แบบไม่มีตำหนิเลยครับนี่
อืม
ใส่ถูกต้อง
ให้ดูข้างล่างหัวไม่มี
มันถ้ามันไม่ตรง
ไอตัวกันร้อนอะไรไม่มี
มันจะเดี๋ยว
ตำหนิเลยนะ
บอกเดี๋ยวไหนดู มันไปหยิบไปผิดตัวเปล่า
อู้
อีตัวนี้แหละตัวนี้
ถ้าขันปุ๊บมันจะมันจะบุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปมันจะห่างออกมาเลยนะ ถ้าตัดใหญ่ปุ๊บมันจะขันไปแล้วมันจะไม่เห็นจะเปิดมัน พอขันปุ๊บมันจะหุบเข้าไปมันจะอ้าวเลย
นี่ดูความยาวแค่สีโอ้โหนู่น
มาแล้วมา โอ้โหนี่เลย
อึ๊บ
ขันปุ๊บมันจะเป็นมันจะเป็นตัปเปอร์เลยนะ
อึ๊บโอ้
ตัปเปอร์มันจะห่างออก เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาแล้วมาดูก่อน มึงเอาฝาครอบมาดูก่อน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
เดี๋ยวมันไม่ตรง ยืมรู้ไหม
ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ ขอบคุณไปยังอู่อีสานใต้น้ำแต่งด้วยที่ให้ เรามา ถ่ายนะครับ ให้เรามาเข้ามารีวิวนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ